สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับช่องสมาคมชาแนล วันนี้ก็ได้มาทำคลิปเกี่ยวกับการเกษตรที่ทดลองทำสวนมะพร้าว ปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ก็เป็นการทดลองนะครับมือใหม่ ซึ่งก็ไม่ได้รับงบประมาณจากหน่วยงานไหนทั้งนั้นนะครับ ก็คือใช้งบประมาณของตัวเองในการทดลองปลูก ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมจำนวน 130 ต้นนะครับ 130 หลุม ก็ใช้เนื้อที่ในการเพาะปลูก 6 ไร่ 6 ไร่ 3 งานนะครับ ก็เพิ่งถมดินเสร็จนะครับ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นการปลูกบ้านนะครับ ติดกับถนนนะครับ ก็เนื้อที่ก็จะยาวลงไปนะครับ ยาวลงไปนู่นแหละครับ วันนี้ก็ได้รับอนุญาตนะครับจากเจ้าของที่นะครับ ให้อนุญาตในการรีวิวนะครับ เจ้าของที่ก็ยังไม่พร้อมที่จะโชว์ออกรายการออกกล้องออก YouTube นะครับ ก็ให้อนุญาตเฉพาะต้นมะพร้าวแล้วก็อุปกรณ์เนื้อที่พื้นที่นะครับ แต่ถ้าการทดลองในการปลูกได้ผลเมื่อไหร่นะครับ เจ้าของสวนก็จะได้มาออกรายการด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ มาติดตามนะครับ มาติดตามให้กำลังใจกับช่องสมาคมชาแนลนะครับ พี่น้องเกษตรกร ชาวสวนทั้งหลาย ผู้ที่มีความรักในการทำการเกษตรนะครับ วันนี้ก็จะพาเยี่ยมชมสวนมะพร้าวก่อนนะครับ ไปด้วยกันเลยนะครับ
ต่อแป๊บบ่ทันแน่นนะ มื้ออื่นก็ในต่อแน่น
ก็บ่เป็นหยังให้มันระบบน้ำหยดมันก็บ่ออกข้างหลายปานใดดอก ระยะหลุมนะครับ ระยะหลุมก็จะประมาณ 50 คูณ 50 นะครับ กว้างก็จะประมาณ 4 เมตรนะครับ ก็ ได้ จ้างแมคโครมาทำคันคู นะครับ แล้วก็พื้นที่ ด้านล่างนี่ก็จะ ปลูกมัน นะครับ มันปลังก่อนนะครับ เอามันปลังออกก็จะทำนา นะครับ มันปลังก็เตรียมต้นมันไว้แล้วครับ เตรียมต้นมันไว้แล้วนะครับ เตรียมต้นมันไว้แล้ว เดินไปด้วยกันครับ ดู จำนวน 130 ต้น โน่นยาวลิ่วเลยนะครับ ก็ไปดูด้วยกัน ก็มีทั้งมันมีทั้งหญ้าวัวนะครับ ก็เลี้ยงวัวด้วย นะครับ เลี้ยงวัวด้วย ก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆเกษตรกรผู้ที่รักอาชีพในการเกษตรทั้งหลาย นะครับ ดูก็ดีนะครับเนี่ย ระบบการทำ นะครับ ดูดีมากเลย ก็ชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ครับ ทีมงานวันนี้ก็มี น้องจิ๋ว นะครับน้องจิ๋วเดินออกไปก่อน น้องจิ๋ว แล้วก็น้องบิ๊ก น้องบิ๊กคือหมานะครับ คือสุกร เอ้ยสุนัขขออภัย นี่ก็ระบบให้น้ำ แล้วนะครับ ให้น้ำแล้วมะพร้าวนี่ก็ ซื้อมาจาก ไสนะซื้อมาจากไส สั่งมาจากไส ต้นพร้าว มาจากบ้านแพลวสมุทรสาคร สมุทรสาครต้นละ60 บาทนะครับ ละ60 บาท ก็130 ต้นนะครับมาจากสมุทรสาคร บ้านแพลว นะครับก็เป็นจังหวัดที่ มีชื่อเสียง ทางด้านการทำการเกษตรนั่นแหละครับพี่น้องก็ อาจจะเคยไป เที่ยวทัศนศึกษาดูงาน นะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกร วันนี้ก็ทางช่องสมาคมชาแนลก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เจ้าของสวนมะพร้าว ที่กรุณาอนุญาตให้มาทำคลิป ให้พี่น้องเกษตรกร ได้ รับชมกัน นะครับ ก็อาจจะไปไม่สุดหรอกครับจะถึงบ่อเนี่ยก็อาจจะกลับคืนแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ทำเวลายาวเท่าไหร่ เอาพอประมาณก่อนนะครับ ถึงบริเวณบ่อสระก็จะให้ชม อีก นะครับแบบว่าทางด้าน สัตว์น้ำนะครับก็คือปลา แล้วก็ มีหญ้าโคด้วย นะครับ พื้นที่ก็ ดูสวยงาม นะครับเหมาะสำหรับสวนมะพร้าวจริงๆนะครับ ก็ประมาณ 4-5 เดือนนะครับประมาณ 4-5 เดือนก็จะเห็นผล นะครับมันจะเติบโต เพราะว่า ก่อนที่จะ มีการทดลองปลูกนี่ก็ได้ความรู้มานิดหน่อยนะครับเบื้องต้น ก็ยังไม่กล้าออก ช่องเท่าไหร่นะครับผู้เป็นเจ้าของคนปลูกเนี่ยเกษตรมือใหม่ นะครับอันนี้ก็คือบ่อปลา บ่อปลานี่จะอยู่กลางนาเลยนะครับ จะอยู่กลางนา ทิศตะวันตก ก็ประมาณ 3 ไร่นะครับทิศตะวันออกก็ประมาณ3 ไร่ นะครับ ทำกระท่อมไว้ด้วย นะครับเล็กๆนะครับเผื่อมา ชม ปูปลาผลไม้ พืชผล นะครับอันนี้ก็ตะไคร้ ก็มีพริก มะม่วง นะครับ เยอะแยะนะครับเกษตรผสมผสานตะไคร้ นะครับมะม่วงเนี่ยออกผลออกดอกแล้วเนี่ย นะครับอันนี้ กองฟางนี่ก็เตรียมไว้ให้วัว นะครับ เตรียมไว้ให้วัว แต่ฤดูฝนก็จะมีผ้าใบมากันฝน นะครับเพื่อไม่ให้ ฟางเสีย นะครับ อันนี้ก็เป็นหญ้าวัว นะครับ หญ้าวัว โอ้ยสวยงามเหมาะสมมาก กับการเกษตร มือใหม่ นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ มาชมด้วยกันกับช่องสมาคมชาแนลก็ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด ติดตามกดกระดิ่ง นะครับเพื่อให้กำลังใจกับทางช่อง ได้ มีโอกาสได้ทำคลิปต่อนะครับ เมื่อกี้ก็เดินมาด้านนี้นะครับเดินมาด้านนี้มีกองฟางวางเพื่อที่จะ เอาฟางลงหลุม นะครับต่อไปก็จะกลับไปฝั่งนี้แล้วก็ออกไปด้านโน้น แล้วก็จบคลิปนะครับ นี่ก็จะเป็น บ่อเก็บน้ำ นะครับเพื่อที่จะปล่อยน้ำให้ ไปหยดในหลุมมะพร้าว นะครับก็เก็บน้ำเพื่อไว้ใช้ในการ เกษตรนะครับ ก็มาติดตามกัน นะครับ อันนี้ก็ มีปลูกมอนด้วย เพื่อที่จะ เลี้ยงหมอนเลี้ยงไหม นะครับ เพื่อที่จะเลี้ยงหมอนเลี้ยงไหม ไอ้จิ๋วเว้ยจิ๋ว จิ๋ว พอกลับทางนี้เด้อ เนี่ยอีกด้านหนึ่งนะครับเนี่ยอีกด้านหนึ่ง เมื่อ สักครู่ที่ผ่านมาก็เดินมาด้านนู้นนะครับเดินมาด้านนู้น ก็มาถึงบ่อ ปลา แล้วก็จะกลับ ทางนี้นะครับก็ให้พี่น้องดู ครับ ลงทุนก็ น่าจะเยอะอยู่นะครับน่าจะเยอะอยู่ มะพร้าว130ต้นก็ต้นละ60 บาท พี่น้องเกษตรกรก็ บวกลบคูณหารเอาเอง ท่อ PVC นะครับ วาง ความยาวก็ประมาณ3 ไร่ นะครับ3 ไร่2 ด้านก็พี่น้องก็บวกลบคูณหารเอาเองนะครับก็ใช้งบประมาณ3 ไร่ ก็สุดที่เลยนะครับสุดที่เลยก็มีช่วงกลางนี้อีกล็อกหนึ่งที่วางท่อ แล้วก็ไปสุดที่ทางด้านนู้นอีก นะครับก็วางท่อรอบไปเลยนะครับทำระบบน้ำหยดนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับอ้าวอันนี้ก็มีถั่วลิสง นะครับถั่วลิสง มีพริก โอ้อันนี้ทำก็ไม่กังวลนะครับไม่มีความกังวลเนื่องจากว่า ไม่ได้ไปเป็นหนี้ของใครมานะครับ ก็ใช้งบประมาณของตัวเอง ก็ทำแล้ว ก็นั่งรอนั่งดู นั่งคอย ผลที่มันจะ ได้ ความอุดมสมบูรณ์เท่าไหร่ยังไง นะครับก็ ไม่มีความกังวลนะครับเจ้าของสวน ไม่มีความกังวล นะครับ แต่ถ้า เรา ไปได้โครงการจากหน่วยงานไหนหน่วยงานหนึ่งมานะครับเราทำไม่ได้มันก็จะมีความกังวลกดดัน ในอีกส่วนหนึ่ง อันนี้ก็เป็น ส่วนของ งบประมาณของตัวเองนะครับ ไม่ได้ก็ ไม่เป็นไร นะครับ แต่มันไม่น่าจะไม่พลาดนะครับเนี่ยผมดูมะพร้าวทุกแต่ละต้นแล้วเนี่ย น่าจะไม่พลาดก็ด้วยการใช้ระบบหยดน้ำหยดด้วยอย่างนี้นะ มันก็จะ ชุ่มฉ่ำตลอด นะครับมันจะชุ่มฉ่ำตลอด ก็มีฟางมาลงโปะหน้าปิดหน้า เพื่อกัน ความชื้นให้อยู่ได้ตลอด นะครับ น้ำก็หยดอยู่ประจำเลยนะครับอย่างนี้ มันก็ อาจจะไม่ ได้รับผลกระทบจาก ความร้อนเท่าไหร่ นะครับ ก็ดูกัน นะครับเดี๋ยวถ้ามันเป็น ได้ผลขึ้นมานะครับ ผลที่มันสวยงามขึ้นมานะครับผมก็จะมา ทำคลิปให้พี่น้องเกษตรกรได้ ดูอีกรอบหนึ่ง นะครับ
3 ปี 2
ก็ดูน้ำหยดไปด้วย นะครับ ไป
โอเคมา
บิ๊กมา เร็ว มา อื่นมาจิ๋ว
เบ๊ก
มันไปขวดคุกเคยของเพิ่น
บิ๊กมา บิ๊ก บิ๊ก
ว่าวันนี้ก็มาด้วยกันสองคนกับหลาน
มันมายอมมา
นะครับสองคนกับหลาน ก็อาจจะมีภาษาลาว ปนมาด้วย ครับก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ได้รับเกียรติจากเจ้าของสวนมะพร้าว ให้มาถ่ายคลิป นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ หวังว่าคงจะได้ประโยชน์กับ พี่น้องเกษตรกรผู้ที่ติดตามช่องสมาคมชาแนล นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝาก ให้เพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กำลังใจทางช่องสมาคม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ